ลูกก็เหมือนเดิมทำไมหมูไม่เหมือนเดิมอ่ะ
หมุนมันหมุนลูก
ไปอยู่แล้ว
เอาไปอีก เอาไปอีกเฮ้ยงานมันจบไปแล้วนะ งานมันจบไปแล้ว
พวกคุณอย่ากวนดิ
เห็นเราเล่นกันได้หน่อยเอาใหญ่เลย
ได้พี่ เกือบโดนจันทง อยู่
ตะกร้อเพื่อสุขภาพนะคะ ออกกำลังกายทุกวันช่วยให้ร่างกายแข็งแรงนะคะ ไม่มีนาฬิกา
ยังไม่คนกันอีกนะ
ไป
โอ้โห เอาห้าลูกไหม ห้าลูกไหม
1 2 3 4 5 6 7 8 9
ออกกำลังกายในท่าเตะตะกร้อนะคะ ตะกร้อหรรษาค่ะ เพื่อสุขภาพนะคะ ในชุมชนของเราบางใหญ่ซิตี้ค่ะ
ดูเทนดูดูเทนดูดูเทน
อุ๊บ โห สวยพี่กฤษ โอ้
เฮ้ย 24ได้24 26 ยังไม่ได้30ยังไม่เลิกครับเพราะว่าเราต้องไปแข่งที่อื่นอีก
ไม่กลัวแล้ว
โอ้โห จัดไป สวยค่ะ ผิวผิว เบาเบา หนึบหนึบ โอ้โห
ไม่เกรงใจนะปวดแล้วเมื่อกี้เลย ป่านนี้ไปไหนก็ไม่รู้
ยอดต้นไม้
นั่นนะ
เบี้ยวอยู่ตลอดแกมาแหลมแหลม
เดียว
โอ้เยี่ยมอะไรอ่ะเยี่ยมแย่ง
วันไหนสวย เฮ้ยพี่เล็ก
โอ้
สั่นไม่แยก
เฮ้ยโอ้โหแหลม
ได้อยู่
นี่คนนี้แน่นอน
ไม่นะครับ จับพี่ดูมา โอ้โห กูจะแรงไม่ไหว
เฮ้ยทำมา
จริงจังกันนะได้
แต่ก็ไม่เคยยอมนะเนี่ย
เอาไปยุบไปแล้วเหรอ ดูพอแกให้ขยายวงแล้วแกก็หนีก่อนเพื่อนเลย
โอ้ยยังไม่ช่วยเลย
หลับตาอีกเดี๋ยวอ๋อไม่หลับนึกว่าหลับตา
เบี้ยวมาเขารู้ว่าเบี้ยวมา
นี่เบื้องหลังเบื้องหลัง
หาเก็บละเอียดนะเพื่อน สวยไหมอ่ะ
สวยดิ เดี๋ยวส่งให้เจนุชดูก่อน วันไหนแกไม่มาได้ถ่ายรูปแกบอก
วันนั้นได้ถ่ายคลิป งานที่ใหม่นะ
ถ่าย
เอาส่งให้พี่หน่อย จะได้ลง YouTube
เฮ้ยโอ้โห เดี๋ยว
จอมยุทธ
พี่โดถ่ายผมหน่อยนะ ซูมอย่างนี้เลยนะ เดี๋ยวผม เตะกะ
ไป
ไป
เอาเค
ไป
16ผ่านแล้วผ่านแล้ว
ไป
18
เอาพี่ไม้
ทีนึงเอา
50 50
เอาพี่ไม้
เอาอีก20
บอกยังยาน ไปมากไปมาก พี่แม่วะกูก็เป็น10แล้ววะ
มาอีกแล้วมายุ่งอีกแล้ว
เหนื่อยนะ
ช่วงแต่ที่ยังขุดได้อยู่นะ
ได้อยู่
แต่24 ชั่วโมงหนึ่งนะทำไว้ก่อน
ทำ
เพราะอันนี้สำคัญสุดให้ได้30 ครั้ง
ขุดไปได้25แล้วอ่ะ
นะ
25 ครั้งแล้ว เขาขึ้นมาให้ดูเลย25 ครั้งแล้วก็ผู้ที่ อะไรนะแนะนำ 25% 0.25แนะนำ โอ้ยโอ้ยอะไรอ่ะ
พอครบ30ก็ให้ทำ KYC นี่พอ KYC ผ่านนี่รอ
แต่ตอนนี้ทุกอย่างยังเป็นตัวแดงอยู่ข้างล่างเลยปล่อยมันก่อน
เออ
เพราะเรายังทำไม่
เก้าข้อได้กี่ข้อแล้ว ผมติดอยู่ข้อ6ข้อ6ต้องรอไอ้นี่ครบ30 วันครบ30 ครั้ง รอครบ30
ผมจะทำตรงช่วงที่ว่าเด็กมัน เข้าโรงเรียนแล้วแล้วทีนี้เราก็เริ่ม
ไอ้24 ชั่วโมงครั้งเนี่ย ใช้เวลาแค่30 วิ แต่ต้องเวลาเดิมและเกินนิดหน่อย
มันจะขึ้นมา ผมตั้งอะไรให้มันดูมันขึ้นมา ถ้า0 0เมื่อไหร่เลขไอ้วงมันจะขึ้นมาทันทีเลย
ไม่เอาแรงไม่เอาแรง
ผมเรื่องแรกอะหกหายไป6 วันอะ4 วันบวก2 วัน ดูไม่เข้าใจไม่รู้เรื่อง
ลองกดเข้าไปดูกดเข้าไปดู
เออ
เข้าไปถึงไว
ก็กดก็ยังไม่เคยรู้เรื่องที่พอต้องเข้าประชุมเริ่มรู้เรื่อง ประชุมจันทร์พุธศุกร์ เหมือนเขาจะคนใหม่ให้เข้าประชุม ยังไม่ต้องสมัครให้เข้าประชุมก่อนแล้วฟังเขาก่อน
ผมต้องรีบกลับไปต่อตาม ไปดูมันดูก่อนเพราะว่าขึ้นไป
เขาโอ้โหไปไหนล่ะ
เราบอกว่าเฮ้ย มึงอย่าติดแอปไลน์ของกูนะ
แล้วนี่ผมเรียกผมจะทำ ที่อย่างที่บอกอะไรนะ QR code ของเรานะ QR code ของเรานะ
ที่จ่ายตังค์รับเงินเนี่ย
ที่ว่าจะเป็นตัวนี้รหัสสำคัญ
วลี24วลียืนดูแล้ว
เห็นอยู่มาบล็อกมาใหม่
เดี๋ยวจะไป
สมัครเข้าไปใหม่แล้วมันขึ้นมาโชว์ให้นะเวลามันนานแล้วมันจะไม่อัปเดตใช่ไหมสมัครขึ้นโชว์มา
อันนั้นที่สำคัญจะเหลือสามสิ่งวลีอันนั้น
ย้อยโด่งๆเบา
ก็
มันเด็กล่อเด็กมาแล้ว
เมลแล้วก็เบอร์โทรศัพท์
ใช่ไหมใช่ไหม
ผมก็พยายามยัด
เด็กล่อเด็กมาแล้ววันครูล่อครูสักหน่อย
ทีนี้บอกค่ายถ้าสองค่ายใหญ่เนี่ยโอเคเพราะว่ามันเป็นพันธมิตรกับอเมริกา
ก็จริงอ่ะเฮียถอยไปเองอ่ะ
แต่หัวเวยเนี่ย
ตำแหน่งเฮียก็
จะเสียบ่อยเพราะของจีน
พอมาตกลงเฮียพอดีเลย
ไม่ต้องแรงไม่ต้องแรงโด่งๆมา อย่างเงี้ยเห็นไหมแล้วมันก็ไปสวย ไป ให้มาสวยมันก็ไปสวย
กว่านะ
ไป เยี่ยม
ไม่ไหวหรอก
ไม่ไหว
เออคนมันติดมา
ไปรับตังค์เขาไปรับเงินสแกน
อ่ะ
เดือนหนึ่งเดือนหนึ่ง
กี่วันกี่วัน
อ๋อ
แล้วก็ส่ง
อ่าลึก
กลับมาเยี่ยม ป๋าย้อยๆโด่งๆสวยเออ ให้มันคลาสสิกอย่างนี้ดิ
แป๊บเดียวแป๊บเดียวคัดหมดแป๊บเดียวคัดหมดแป๊บเดียว
คัดไม่
แป๊บเดียวคัดหมดแป๊บเดียวคัดหมด
คัดไม่คัดไม่
เออ
อย่างนี้ดิ
เออมา